สุขสวัสดีมีโชคปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านครับ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้ช่วงต้นเดือนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกลางเดือนต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ ในช่วงต้นเดือนการเดินทางไกลการท่องเที่ยวการสะสมซึ่งบุญกุศลดีนะครับ ได้เพื่อนพี่น้องนำพา หรือชักชวนเพื่อนพี่น้องทำจะเป็นการดีมากนะครับ การติดต่อค้าขายทางออนไลน์ดีมาก แล้วก็การค้าขายกับต่างชาตินำเข้าส่งออกดีครับ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสแห่งการประกอบอาชีพทำมาหากินสะสมทรัพย์สินเงินทองนะครับ กลางเดือนเป็นต้นไปพึงดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง แล้วก็สุขภาพของผู้ที่เป็นที่รักนะครับ และควรงดการค้ำประกันการทำสัญญาผูกพันใดๆต้องระมัดระวังตัวให้มาก มีโอกาสผิดพลาดเสียหายถูกหลอกถูกโกงนะครับ และขาดทุนกำไรหาย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางไกลกับพี่กับน้อง ถ้าจะเหน็ดเหนื่อยหรือเดินทางไกลให้เป็นการดำเนินการเพื่อการสะสมบุญบารมีสร้างบุญสร้างกุศล ออกพรรษาไปทำบุญ เทโวโรหณะไปบริจาคทาน และในช่วงกฐินนะครับ มีโอกาสเดินทางไปทำวัดปฏิบัติธรรมในที่ต่างๆ ที่ตัวเองได้สะสมบุญกุศลไว้ตั้งแต่อดีตหรือในปัจจุบัน ไปก่อไปเติมไปเสริมไปสร้างความสำเร็จของชีวิต โชคลาภก็จะบังเกิดให้เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ มาดูวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านดังต่อไปนี้ครับ ชาวลัคนาราศีกุมดาวประจำราศีเกิดคือพระราหูตลอดทั้งปีนี้ก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่เรือนสหัชชะและเป็นเทวีโชคนะครับ หมายถึงการได้พบปะผู้คนสังคมที่กว้างขึ้นทางสื่อและเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เป็นโอกาสนำมาซึ่งรายได้ลาภผลให้แก่ตนด้วย ในเดือนนี้พระราหูก็ยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนนวางเรือนสุภะนะครับ ก็คือการได้ซึ่งกัลยาณมิตรผู้เป็นคนต่างชาติ ผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องต่างๆ โอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นเข้าวัดเข้าวาก็มีมากเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงออกพรรษาวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเทศกาลกฐินก็จะได้สร้างบุญสร้างกุศล ร่วมอนุโมทนาสาธุการถือว่าเป็นการสร้างสมบุญบารมีให้แก่ตนเองนะครับ การที่ตัวเองก็คือพระราหูเป็นราชาโชคในเรือนสุภะ บุคคลอื่นนำพาชักชวนไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีความงามก็จงเร่งทำนะครับ เป็นโอกาสอันดี เพราะว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยพระราหูในเรือนนวางจะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ โอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงเพราะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลคนต่างถิ่นหรือเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ บางคนก็อาจจะไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกกับบรรดาเพื่อนพี่น้องต่างๆ เรื่องของการเงินการประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์สินเงินทองดูดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดี ก็มีแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้ดาวพฤหัสบดีในเรือนนวางพักองศาเข้าสู่เรือนมรณะแล้วก็เป็นประเกษตร มันก็จะเข้าทำนองที่ว่าทำนาปีมีแต่หนี้กับสัง ทำนาปรังก็มีแต่สังกับหนี้ ที่ดินที่นาทำมาหากินนั้นมีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กำไรมันขาดทุน อันนี้คือพฤหัสบดีดาวการเงิน และเป็นดาวแห่งลาภะลาภผลรายได้ด้วย เป็นประเกษตรในมรณะมีแต่ความเสียหายนะครับ แต่ก็แก้เคล็ดได้ง่ายๆ ก็คือการมีเงินมีทองแล้วแบ่งปันสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนตายบริจาคเครื่องมือแพทย์ ทำบุญทำกุศลสร้างวัดวาอาราม ช่วงออกพรรษาตักบาตรเทโวและเทศกาลกฐินเนี่ยคือโอกาสละครับ เรียกว่าเป็นการเสียเพื่อได้ ได้บุญได้กุศลได้สร้างบุญบารมีนะครับ เสียแล้วจะได้ให้แล้วจะมีก็คือช่วงนี้ยิ่งพระอาทิตย์โคจรเข้ามาที่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนมรณะนะครับ เรื่องการเดินทางไกลไปต่างถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะคำว่ามรณะต่างถิ่นที่ว่าอาจจะหมายถึงวัดวาอารามก็ได้นะครับ ดีกว่าโรงพยาบาลนะ ไปวัดวาอารามสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ หนึ่งกับสี่ไปเป็นโฆษกไปเป็นมัคคทายกก็จะดีมากเลยนะครับ หนึ่งกับหกคือการจ่าย หกเนี่ยพระศุกร์เป็นนิจนะครับ พระศุกร์นี่มาจากเรือนสุภะ พระศุกร์มาจากเรือนพันธุ พอมาเป็นนิจเนี่ยก็ไปดูแลอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านค่อนข้างจะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมโชคเสริมลาภให้แก่ตัวเองด้วย พระอาทิตย์เล็งกับพระฤหัสบดีส่องดาวการเงินโดยตรงนะครับ อาทิตย์กับพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมซึ่งกันและกันนี่ถือว่าสร้างบุญสร้างกุศลเสริมดวงชะตาให้มีหน้ามีตามีโชคมีลาภเทวดาก็สรรเสริญเจริญพร คนที่ประกอบอาชีพการงานก็อาจจะได้พบปะกับบรรดาผู้คนต่างถิ่นแดนไกลมาติดต่อมาสู่มาหาจะเป็นคอนเน็กชันกันทั่วไป เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เรื่องการเงินมีแต่จ่ายออกมากกว่ารับเข้า ก็ขอให้เป็นการจ่ายเพื่อได้ให้แล้วมีนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตนเองด้วย เรื่องรายได้ลาภผลช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของภาระหน้าที่การงานดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นประเกษตรในเรือนพันธุ จะได้ไปข้องเกี่ยววุ่นวายอยู่กับบรรดาเรื่องของญาติพี่น้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อีกทั้งภาระหน้าที่ที่บรรดาเพื่อนพี่น้องนะครับ เข้ามามอบหมายให้จัดการวุ่นวายอยู่กับเรื่องของญาติเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของกิจการ ในเมื่อการงานติดปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นก็หยุดพักงานสักครู่ไปสร้างบุญบารมีสร้างกุศลให้แก่ตนเองบ้างนะครับ เดินทางไกลไปต่างถิ่นไปเที่ยวไปดื่มไปกินไปพักผ่อนไปเติมพลังให้แก่ตัวเองด้วย แต่ว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ตุลาคมไม่สนับสนุนให้เดินทางไกลนะครับ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุและโรคภัยนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำเรือนวินาศนะก็คือพระเสาร์ในเรือนนวางถอยหลังมาอยู่ที่เรือนปัตตนิราศีสิงห์นะครับ พระเสาร์ดาวธาตุไฟมาอยู่ที่เรือนปัตตนิแล้วร่วมกับพระอังคาร การเดินทางไกลการประกอบอาชีพการงานหรือพฤติกรรมการกระทำของคุณเองหรือของคู่ครองคนรัก อาจจะพบอุบัติเหตุหรือเรื่องต้องเจ็บตัวเรื่องต้องแตกหัก พ้นผ่านวันที่สี่ตุลาคมเป็นต้นไปแล้วก็ถือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งเรือนสหัชชะและกัมมะภาระหน้าที่การงานเพื่อนผู้ร่วมงานเพื่อนพี่น้องนะครับ หรือการเดินทาง จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ แล้วพระอังคารก็จะอยู่ที่ราศีมิถุนเรือนปุตตะไปจนถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ พระอังคารอยู่ที่เรือนปุตตะก็จะบอกว่าอาจจะได้พบเพื่อนใหม่สังคมใหม่การตลาดใหม่นะครับ หรือการได้การได้งานใหม่ได้ลูกค้าใหม่ได้พบเพื่อนใหม่เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในช่วงกลางเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเป็นช่วงที่จะต้องพบกับความเหนื่อยยากกับเรื่องของบรรดาเพื่อนพี่น้องแล้วก็ญาติผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ช่วงนี้แหละคือช่วงที่จะพบความยุ่งยากลำบากนะครับ ความเจริญก้าวหน้าต่างๆอาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยมี เป็นช่วงที่ดวงชะตาถดถอยเป็นอย่างมาก ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็อาจจะมีปัญหากัน หรือจะพบซึ่งความเหนื่อยยากไปด้วยกัน ความเจริญก้าวหน้าก็หยุดชะงัก พระอาทิตย์เป็นนิจคืออ่อนกำลังและตกต่ำ อาทิตย์คือดาวปัตตนิคู่ครองคนรักการร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มาอยู่ที่เรือนสุภะแล้วก็เป็นนิจ สุภะก็คือความเจริญก้าวหน้าก็ได้นะครับ มันก็จะพลอยหยุดชะงักไปด้วย แล้วพระอาทิตย์เล็งกับมฤตยู แล้วก็พระราหูที่โคจรอยู่ที่เรือนสหัชชะ ราหูคือตัวคุณนะครับ อาทิตย์ดับเกิดคราดในเรือนชะตาเรือนสหัชชะและเรือนสุภะ ก็อาจจะมีปัญหาเหนื่อยยากกับบรรดาเพื่อนพี่น้องสังคมหรือการเดินทาง แล้วก็สุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ตนเคารพนับถือด้วยนะครับ อีกทั้งดาวอาทิตย์เองคือดาวประจำเรือนปัตตนิหมายถึงคู่ครองคนรัก อ่า เรื่องของความรักก็จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อ่อนกำลังพึ่งพาอาศัยกันมิได้ แล้วเรือนปัตตนิก็ยังหมายถึงการร่วมหุ้นการลงทุนการเทรดต่างๆด้วยนะครับ พึงระวังให้มากในช่วงนี้ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พระศุกร์จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรที่เรือนสุภะ ปกติก็จะหมายถึงความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมประสงค์ทุกประการนะครับ แต่ว่าพระศุกร์เล็งกับมฤตยูคือความสิ้นเปลืองนะครับ แล้วเล็งกับพระราหูคือความหลงผิดความเชื่อที่จะทำให้ตัวเองผิดพลาดและเสียหายได้ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พระพุธโคจรเข้ามาที่ราศีตุลด้วย อันนี้ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงผิดพลาดผิดหวังเกิดความเสียหายนะครับ ใครที่ลงทุนไว้ ใครที่เทรดที่หุ้นไว้ ฟอเร็กซ์ ไว้ช่วงนี้ก็พึงระวังให้มาก การเดินทางไกลไปต่างประเทศจะพบความยุ่งยากผิดพลาดผิดหวังหรือมีเหตุต้องถูกขัดขวางนะครับ ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปพบอุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิตประจำปี การร่วมหุ้นลงทุนกับใครหรือการค้ำประกันใครก็ตามนะครับ ช่วงนี้ไม่เหมาะนะครับ คนที่มาขอพึ่งพาอาศัยให้ได้ให้ แต่ว่าอย่าไปค้ำประกันหรือมีสัญญาผูกพันกัน ตัวเองจะรับซึ่งคดีความนะครับ ใครที่มีคดีความอยู่ถ้ามีการฟ้องร้องกันในช่วงนี้ก็จะพบความพ่ายแพ้นะครับ แต่ถ้าใครที่ได้ออกโรงทานสงเคราะห์ผู้คน เข้าวัดเข้าวา ถวายทาน สมาทานศีล เจริญจิตภาวนาอยู่เนืองนิด ช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่คุณจะได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนั้น เพื่อเป็นการแก้เคราะห์แก้กรรมของตัวเอง เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงคราดช่วงที่ไม่ดีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นเวลาหนึ่งเดือนนี้ไปได้นะครับ เพื่อเป็นการเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีโอกาสจงให้ทานแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนเพื่อนพี่น้องสงเคราะห์กันไปนะครับ มีโอกาสจงไปให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนา ถ้าใครสนใจร่วมงานบุญกฐิน แม้จะมีความเหนื่อยยากลำบากนะครับ ก็เป็นไปตามดวงคราดที่จะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยไปพักพาอาศัยอยู่ที่อื่น ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีความงาม แม้จะเหนื่อยยากก็ดีกว่าพบการถูกหลอกถูกโกง เสียหายเรื่องคดีความหรือเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ไปแก้เคล็ดโดยการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีให้กับตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดและเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองด้วย ก็ขอให้เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกท่านครับ